สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเด่นล่างชุดใหญ่มาให้ FC รับชมนะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสุดยอดมากผ่านเกือบทุกสูตรหลุดแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมเด่นล่างชุดใหญ่กะขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาครับเนาะเด่นล่างชุดใหญ่ครับสำหรับสูตรเด่นล่างชุดใหญ่นะครับ ลงให้ FC รับชม7สูตร FC ครับ7สูตร ก็ผ่าน6สูตร สูตรข้างบนนี่หลุด FC นี่ครับ890นี่หลุด นอกนั้นผ่านทุกสูตรเลยนะครับผ่านทุกสูตรเลย ที่เด่นไว้ให้ FC ที่เด่นไว้ให้นะครับ012แล้วก็56ครับเนาะก็มาตามคาด26นะครับมาที่26ใครที่จับชุดเด่นกบกันตามที่ผมท่าสีไว้นะครับเนาะก็ที่ได้เต็มๆเลยนะครับ26ครับเนาะอยู่ในนี้ ถ้าจับกันก็จะได้4ชุด แต่ว่าผมเด่นให้ไปในชุดสรุปก็คือได้3ชุดนะครับเนาะแต่ถ้าจับเองในนี้จะได้4ชุดนะครับ4ชุด ถ้าเอาเฉพาะที่ผมทาสีเขียวให้นะครับเนาะถ้าเอาเลข0ด้วยก็จะได้หลายชุดอยู่นะครับก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีก6ชุดนะครับตามนี้เลยนะครับ ตัวที่มาประกบกันก็คือครับเลข2นะครับแล้วก็เลข6ครับเนาะเลขล่างออก26นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับตามคาดนะครับนะครับชนกันที่1กับ2 0 0ผมกันเอาไว้นะครับผมกัน0นะครับที่เด่นก็คือ1กับ2นะครับ1กับ2แล้วก็ชนกัน5กับ6นะครับชนกัน5กับ6นะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับเด่นล่างงวดเมื่อกี้นี้นะครับที่ผ่านมาครับก็ชนสูตรเด่นนะครับสูตรนี้ถือว่าสุดยอดมากครับที่นี่ครับผมเอาสูตรนี้เป็นเจียนนะครับเป็นเจียนหลัก เพราะว่าเขาเดินดีครับเขาเดินดีสูตรเด่นล่าง2ตัวสูตรนี้ครับเนาะงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เดินด้วยกัน แต่ว่าวันนี้สีมีมาเพิ่มอีก1สูตร สูตรเก่าครับเนาะมาทดแทนสูตรข้างบนนี้ครับเนาะตามนี้เลยที่ เอามาเริ่มเบิ่ง มาเริ่มชม สูตรแรกกันเลยสำหรับ งวดนี้ก็7สูตรครับเนาะ7สูตรเหมือนเดิม สูตรแรก ครับตามนี้เลย งวดที่ผ่านมาคำนวณได้0 1 2เลขที่ออก26ครับ26ชุดนี้ เลข2มาที่หลัก10ผ่านเป็นงวดที่3สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ สุดยอดมาก เดินจริงเนาะเดินจริง มันจะหายากมาก FC สูตรที่เดินจริงนะหายากครับเนาะ สูตรไหนที่เดินสูตรนี้เดินมา3งวดแล้วที่ ให้ระวังนะครับเนาะครับ สถิติกับว่าหลาย6งวดครับที่ผมนำลงครับเนาะ เขาเดินอยู่ที่6งวดเองแต่ว่าเขาเดินดีครับ งวดมาลง3งวดก็เดิน3งวดเลยงวดนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่1ตามนี้เลย หลักหน่วยของ หลักหน่วยของรางวัลที่1ก็คือ เลข4ครับบวกกัน2ครั้ง4 4แล้วก็10ครั้งที่1ก็คือเลข9 4บวก4เป็น8เอาไปแป๊บหนึ่ง FC ผมก็บ่ค่อยเก่งไปได้ บวกเลขบ่ค่อยเก่งต้องอาศัย แม่สุดคูณซอยสักหน่อยบางครั้งครับละ FC 4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17ได้7วันนี้ ครับ7 8 9ครับก็จะได้7 8 9ให้ระวังครับให้ระวัง ในวันนี้อาจจะมีการเพิ่มเติมตัวเลขเข้าไปอีกอยู่ นี่ครับ ตามนี้เลยสังเกตบางสูตรนี้เขาจะเดินอยู่ สองฝั่งนี่ครับที่ครับเดินอยู่ ฝั่งนี้ขยันอยู่สองตัวนี้4งวดแล้วครับเนาะ ฝั่งนี้ จะมาอีกไหมมันก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่บางทีก็เดินอยู่ฝั่งนี้ดีๆกระโดดมาฝั่งนี้ก็มีก็แล้วแต่นะครับ คิดว่า7 8 9น่าจะมาสักตัวนะครับในนี้ ตามนี้เลยที่ เอาบางสูตร ที่สอง สูตรที่สองสูตรพระเอกของเราเนาะ สูตรเจงเลยสูตรนี้ที่ สูตรเจงของเราเลย เราฟัน งวดที่แล้วก็เพราะสูตรนี้แหละ ฟันถูกตัวนะครับ เนี่ยตามนี้เลยสูตรนี้เป็นสูตรที่ เดินดี แต่ว่าก็มีรุดนี่ครับรุดแล้วก็เดิน FC เดินจริงครับลงจริงเดินจริงหลุดจริงแล้วก็ เดินมา ทวงสองตัว ที่งวดแล้วก็มาหลุดงวดออก20แล้วก็มาเดินต่องวดที่ออก06 FC แล้วก็ สังเกตว่าเขาเดินอยู่แถวนี้นะครับเดินแถวหลังนี่ตลอดเลย แล้วก็งวดที่ผ่านมา งวดที่ออก91ครับ เขาก็ยังเดินอยู่ ตำแหน่ง นี้ตำแหน่งนี้ กับฟันธงไปที่ติดเลขเก้ากามาคือเก่าครับละงวดที่ผ่านมาฟันธงไปที่ติดเลข2ครับ เลขที่ออก26ครับ ก็ผ่านนะครับเลข2มาที่ตำแหน่งหลัก10ครับ ตามนี้เลย งวดนี้ FC มีลุ้นครับเนาะมีลุ้น ถ้าเขาเดินต่อนะครับขอให้เดินต่อเขาหน้า ให้เดินต่อนะเนาะ จะได้มีลุ้นนี่ครับสองตัว มันจะลุ้นง่าย กว่าเด่นหลายตัวครับเนาะแต่มันก็หายากสูตรที่สองตัวที่มันเดินดีๆครับเนาะ ตามนี้เลยที่ งวดที่16แล้วงวดต่อไปจะเป็นงวดที่17นะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ให้จะใส่ หลักแสนของรางวัลที่1บวก หลักพันของรางวัลที่1บวกหลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3บวก3คงที่ครับ ตามนี้เลยผมก็เขียนเอาไว้แล้ว แสนและพันแสนและพันก็คือ2กับ5ครับ2กับ5แล้วก็หน่วยครั้งที่2ครั้งที่2ก็คือ1นะครับ1หน่วยครั้งที่4ก็คือ6แล้วก็บวก3คงที่2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก6เป็น14ได้4 4บวก3เป็น7ได้7และ8ครับ4ได้7กับ8สังเกตดู ตัวไหนจะมาเนาะแต่เขาเดินอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเขาเดินมาอีกก็จะเป็นเลข8เดี๋ยวสิครับถ้าเขายังยืนยันเดินเหมือนเลขวิ่งที่ครับที่ผมว่าแล้วนะครับเขาเดินเหมือนเลขวิ่ง ครับเขาจะเดินอยู่ฝั่งนี้ ตามนี้เลยที่ ตอนนี้เขาไม่เดินมานานแล้วครับ แถวแรกเขาเดินแต่แถว2อย่างเดียวเลยครับวันนี้ ให้ระวัง เลข8ครับเนาะ ระวังเลข8น่าสนใจมาก ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่3สูตรที่3สูตรนี้เพิ่งนำลงในงวดที่ผ่านมา เป็นงวดแรก เลขที่ออก26ไปเร็วๆในจักหน่อยสิ26เลข2มาที่หลัก10ครับ สังเกตว่าสูตรนี้มาเดินหลัก10หางวดซ้อนแล้วครับ หางวดซ้อน งวดต่อไปเป็นงวดที่10ถ้าเดินต่อครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้ครับจะใส่หลัก ร้อยของเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่3ร้อยและหน่วยครั้งที่1ก็คือ9กับ5ครับ9กับ5 10ครั้งที่2 10ครั้งที่2คือเลข7ร้อยครั้งที่3คือเลข0ครับ9บวก5 9บวก5เป็น14ได้4 4บวก7เป็น11ได้1ได้ตัวเดิมได้1 2 3ครับ ได้1 2 3ตัวไหนจะมาครับเนาะ ตามนี้เลยอ่ะ สูตรต่อไป สูตร ที่4สูตรที่4สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีกันเป็นสูตรเก่าเดินมาน่าจะ นานแล้วนี่ครับทั้งสถิติทั้งเดินจริงหลุดจริงนี่ครับ ก็มีหลุดบ้างแล้วก็เดิน เขาก็ยัง ไม่หลุดยาวนะครับหลุดแค่งวดเดียวเขาก็เดินต่อเลยครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก26นะครับ26ตัวนี้ก็ชอบมา คือกัน นะครับ เลข6เนี่ยมาที่หลักหน่วยครับละ ตัวนี้กัน เดินดี อีกสูตรหนึ่งคือกัน ขออภัยที งวดนี้ขอเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว ตำแหน่งฝั่งนี้แล้วละขอเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับตามนี้เลยครับละ วิธีคำนวณสูตรนี้ง่ายๆครับ ถ้าจะใส่ หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก3ของที่ 10 10และหน่วยล่างก็คือ2กับ6นะครับ2กับ6แล้วก็บวก3 2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น11ได้1ก็จะได้1 2 3 4ครับ เดินต่อที่เป็นงวดที่31ครับ จะเป็นงวดที่31ครับละ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง สูตรที่5สิสูตรที่5เด่นล่างชุดใหญ่นะ สูตรที่5สูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่งจะนำลงในงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะเนาะ ก็เดินเลยครับที่ถือว่าสุดยอดมากเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก26ครับ26เลข6ก็มานะครับ หลักหน่วย นะครับ ขอให้เดินแบบนี้นะครับ ขอให้เดินแบบนี้ เลขเด่นเดินดีเราก็จะมีลุ้นนะครับถ้าเด่น หลุดก็จบเฮ นะครับ ตามอีกเลยนะครับ งวดต่อไป เอาเบิ่งวิธีคำนวณครับ สำหรับสูตรนี้เราจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่3บวก3คงที่ เอาเบิ่งกัน ร้อยและหน่วยครั้งที่2ร้อยและหน่วยครั้งที่2ก็คือ1บวก1ครับ1บวก1แล้วก็10ครั้งที่3 10ครั้งที่3ก็คือเลข8นะครับเลข8บวก3คงที่1บวก1เป็น2 2บวก8เป็น10 10บวก3เป็น13ได้3ได้3 4 5ครับ ตามนี้เลย นะ จะมาให้เห็นหรือไม่ตัวไหนจะมาครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่9นะครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่9ตามนี้เลย เอาบางสูตร2ตัว เด่นล่าง2ตัว เด่นล่างในคลิปนี้2ตัวที่มีอยู่3สูตรสิ นะครับ เขาก็มีการเดินและหลุดนะครับ สถิติ แล้วก็ลงจริงงวดที่ออก20ก็มางวดแรกแต่งวดที่ออก06หลุดก็เลยพักยาวเลยนะครับ พักยาว พอพักยาวปุ๊บมาเลยนะครับ มาเลยผม มาดู2งวดซ้อนเลยครับ กลับมาเดิน2งวดซ้อนๆเลยนะครับ ขอให้เดินครับขอให้เดินครับ ตามนี้เลยครับมาหลักหน่วยครับส่วนใหญ่ก็จะมาที่หลักหน่วยสูตรนี้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่า เขาจะมาหลักหน่วยก็กลับตัวไปด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนงวดที่แล้วนะ เหมือนงวดที่แล้ว มันไม่ 100% เพราะว่า คนหมุนอยู่ กรุงเทพครับไม่รู้จะ มาหลักไหนถ้าขอให้มาก็แล้วกัน FC ก็ ซื้อก็ ทำแบบนั้น ซื้อตัวกลับไปด้วยครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้ ห้าสิใส่ หลัก หมื่น หาหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลัก พันของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกสามของที่ เนี่ย หลัก หมื่น และหลักพันหมื่นและพันก็คือ4กับ5ครับ4กับ5แล้วก็บวก3ของที่4บวก5เป็น9 9บวก3เป็น12และ2 2และ3ครับได้2กับ3ถือว่าสุดยอดมาก งวดที่9ที่10งวดที่11นะ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11ครับที่ ครับ ตามนี้เลยแต่2กับ3นะครับเอาบางสูตรสุดท้าย สูตรที่7นะสูตรที่7สูตรสุดท้าย สูตรนี้เป็นสูตรพึ่งนำลงในงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกครับแต่ว่างวดนี้มาเบิ่งกันเราจะได้ตัวใดนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก26ครับเลข6ก็มา ตามนี้เลยครับเลข6ก็มา ตามนี้เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลัก ร้อยหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวก1คงที่ ตามนี้เลย ร้อยและหน่วยครั้งที่3ก็คือ0กับ4 0และ4แล้วก็10และหน่วยครั้งที่4ก็คือ3กับ6ครับ3และ6แล้วก็บวก1 0ไม่มีค่า4บวก3เป็น7 7บวก6เป็น13และ3 3บวก1เป็น4จะได้4และ5ตัวไหนจะมาครับ4และ5ตัวไหนจะมาครับละ ตามนี้เลย ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่8สำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทุกสูตรที่ผมได้นำลง ในงวดนี้ ว่าตัวใดที่ชนแบบใดความน่าจะเป็น FC ความน่าจะเป็นมีแต่ สูตรเก่าๆเดิมๆเท่านั้นที่ผ่านเข้ามาละไม่ยังไม่มีสูตรใหม่งวดนี้ ก็สูตรเก่าเขายังเดินดีอยู่นะตามสูตรเก่าเลยนะครับ ข้างบน ชนกันที่7กับ8นะครับ ผมก็ทำของผมแบบนี้บางท่านก็อาจจะ คนละแนวทางเนาะแล้วก็ตัวที่ชน2สูตรนี้2กับ3 FC 2กับ3นะครับ แล้วก็เลข3สูตรนี้2กับ3อีกแต่สูตรนี้4กับ5ก็ชนที่เลข4นะครับชนที่เลข4นะครับก็จะได้2 3 4นะครับ2 3 4เพราะฉะนั้นแล้ว7 8 7กับ8แต่ถ้าใครจะกัน9ไว้ก็ได้นะครับ แต่9มีอยู่สูตรเดียวครับสิ มีสูตรเดียวแต่สูตรนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าการเดินของตัวเลขนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่สูตรที่ได้7 8 9นะครับ7 8 9เขาจะเดินอยู่2ตัวหลังนี่ได้8กับ9เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผมติดกันเลข9ไว้เพราะว่าแถวที่มีเลข9เขาจะเดิน ขยันมากนะครับเดินขยันมาก ตามนี้เลยสิ เพราะฉะนั้นแล้ว เด่นงวดนี้ก็จะได้7 8และ9แล้วก็2 3 4 2 3 4 2 3และ4 4เด่นชุดนี้น่าจะมาประกบกันนะครับน่าจะมาประกบกันอีกนะครับ จะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย นี่ครับ แต่ตัวที่ ความน่าจะเป็นเดี๋ยวผมจะทาสีไว้ให้ FC ความน่าจะเป็น น่าจะมาประกบกัน นี่ครับ น่าจะเป็นชุดนี้ครับน่าจะเป็นชุดนี้ ชุดที่เลข9กับ4นี้ถ้าใครชอบ ก็จับ ประกบ ได้ครับ เดี๋ยวผมขอ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่เอากับดูภาษาครับละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ